จะชงได้กี่
เออ
ถ้าเป็นแก้วนั่นแม่
แก้วเนี่ย
อืม
แบบนี้เดี๋ยวขยับกล้องก่อน
มันก็จะค่อยๆหยดลง
ใครทำเป็นมาทำให้แม่กินหน่อย อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ในรูปมันเป็นผมเนาะโอเค
ไม่กินเลยเลย
เอากินเลยเหรอ
มันจะจางเลยถ้าเอาผสม
โอ้ตายละสาธิตนะคะจริงๆแล้วเราแค่อยากลองนะ <laughs> ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ใครทำเป็นมาทำให้แม่กินหน่อย อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ในรูปมันเป็นรูปลักษณ์
เพลงอะกินนิดเดียว
อ๋อแล้วเอาไว้เหรอนี่เอาไว้เหรอ
มันใช้ได้ครั้งเดียว
อ๋อใช้ได้ครั้งเดียว เขาเรียกกาแฟสดใช่ไหม แค่นี้นะคะกาแฟเวียดนามเดี๋ยวรสชาติไปอีกคลิปหนึ่งนะคะสวัสดีวันจันทร์ค่ะแค่นี้นะคะกาแฟเวียดนามเดี๋ยวรสชาติไปอีกคลิปหนึ่งนะคะสวัสดีวันจันทร์ค่ะ
มือค่อยๆหยด
จะได้กินอยู่บ่ละกาแฟเอาแบบนี้นะลูกนะ
เอานี่ก็ได้แม่ มันเข้ม
พ่อแม่กินไอ้นั่นอยู่แล้วจะประมาณนี้นะคะกาแฟแล้ว
แม่ต้องใส่แก้วเปล่า
อ๋อนี่ไงนี่ทำไงอ่ะ
ฉีกแล้วก็แม่ก็ต้องเอาน้ำราดลง
มีอยู่
เดี๋ยวมันออกมาบอก
ตรงนี้
เอาราดนี้เนี่ยอ่ะ
ทำเป็น
แค่ ใครทำเป็นมาทำให้แม่กินหน่อย อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ในรูปมันเป็นโอ้
ต้องเป็นแก้วสูงหน่อย
มันไม่มีแก้ว อ๋อแล้วทำไมไม่ใส่แก้วตัวนั้นให้แม่เลยแก้วนี้นะ นี่
มันต้องผ่านการราดไงคะ
อ๋อแล้วค่อยเทผสม
แต่อันนี้มันมีน้ำอยู่แล้ว
มี เทออก อีนางคำแพงของแม่ เอาใหม่นะ <laughs> จะ3 นาทีแล้วแบบนี้นะผงกาแฟ เอาไปพอกตัวก็ได้นะคะเห็นเขาว่าเดี๋ยวเราจะไปพอก เผื่อเราจะสวยขึ้นอะไรประมาณนั้น คลิปนี้พอ
แต่อันนี้มันมีน้ำอยู่แล้ว
มี เทออก อีนางคำแพงของแม่ เอาใหม่นะ <laughs> จะ3 นาทีแล้ว แบบนี้เนาะแค่นี้นะคะกาแฟเวียดนามเดี๋ยวรสชาติไปอีกคลิปหนึ่งนะคะสวัสดีวันจันทร์ค่ะ
มือค่อยๆหยด
จะได้กินอยู่บ่ละกาแฟเอาแบบนี้นะลูกนะ
เอานี่ก็ได้แม่ มันเข้ม
พ่อแม่กินไอ้นั่นอยู่แล้วจะประมาณนี้นะคะกาแฟแล้วผงกาแฟ เอาไปพอกตัวก็ได้นะคะเห็นเขาว่าเดี๋ยวเราจะไปพอก เผื่อเราจะสวยขึ้นอะไรประมาณนั้น คลิปนี้พอให้ลูกสาวล่าทำยังไง
ฉีก
นี่โอเคฉีกตรงไหนลูก อ่ะเสิร์ฟเข้ามาออกมานี่ก็ได้ กลัวมันเสียเอา
ไม่ต้องใส่แก้วเปล่า
นี่ไงนี่ทำไงอ่ะ
ฉีกแล้วก็แม่ก็ต้องเอาน้ำราดลงตรงนี้
มีอยู่
เดี๋ยวมันออกมาบอก
เอาราดนี้เนี่ยอ่ะ
ทำเป็น
แค่ ลองชิมนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะครั้งแรกนะคะ เป็น ประมาณว่าแช่เอาไปแช่ใน เดี๋ยวนะ เปิดเรียบร้อยแล้วรอแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม รอแป๊บนึง เดี๋ยวไปชิมรสชาติอีกคลิปนึงนะคะอันนี้ เป็นคลิป
แต่อันนี้มันมีน้ำอยู่แล้ว
มี เทออก อีนางคำแพงของแม่ เอาใหม่นะ <laughs> จะ3 นาทีแล้วแบบนี้นะผงกาแฟ เอาไปพอกตัวก็ได้นะคะเห็นเขาว่าเดี๋ยวเราจะไปพอก เผื่อเราจะสวยขึ้นอะไรประมาณนั้น คลิปนี้พอ มาดูรสชาติกัน มันต้องใช้น้ำเยอะไหมนี่
น่าจะแค่แม่ลองชิมดู
นี่นะคะ
ว่า
ทุกคนวันนี้เราจะชงกาแฟที่ลูกสาวนะคะ ไปส่ง เมืองลาว ซื้อกาแฟมาฝาก จะเป็นแล้ว มาดูรสชาติกัน มันต้องใช้น้ำเยอะไหมนี่
น่าจะแค่แม่ลองชิมดู
นี่นะคะ
ว่า
มาดูรสชาติกัน มันต้องใช้น้ำเยอะไหมนี่
น่าจะแค่แม่ลองชิมดู
นี่นะคะ
ว่า
ทุกคนวันนี้เราจะชงกาแฟที่ลูกสาวนะคะ ไปส่ง เมืองลาว ซื้อกาแฟมาฝาก จะเป็นผมเนาะโอเค
ไม่กินเลยเลย
เอากินเลยเหรอ
มันจะจางเลยถ้า
โอ้ตายละสาธิตนะคะ จริงๆแล้วเราแค่อยากลองนะ <laughs> ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
จะชงได้กี่ ถ้าเป็นแก้ว
แก้วนี้นะ แบบนี้เดี๋ยวขยับกล้องก่อนผมเนาะโอเค
ไม่กินเลยเลย
เอากินเลยเหรอ
มันจะจางเลยถ้า
โอ้ตายละสาธิตนะคะ จริงๆแล้วเราแค่อยากลองนะ <laughs> ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ต้องเป็นแก้วสูงหน่อย
มันไม่มีแก้ว อ๋อแล้วทำไมไม่ใส่แก้วตัวนั้นให้แม่เลย แก้วนี้นะ นี่
มันต้องผ่านการราดไง
อ๋อแล้วค่อยเทผสมลักษณะนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากาแฟอะไร เขาว่าอะไรนะดริปกาแฟน้องทำเป็นไหม
แก้วถ้วยเนี่ย
แก้วนี้
มันต้องไว้แบบนี้แล้วก็ราดน้ำเลย
อ๋อเดี๋ยว stop ให้เป็นน้ำใสดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะนี่ค่ะ
มันต้องเป็นแบบเหยือกอะนะแม่
ลองชิมนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะครั้งแรกนะคะ รูปลักษณ์
เพลงอะกินนิดเดียว
อ๋อแล้วเอาไว้เหรอนี่เอาไว้เหรอ
มันใช้ได้ครั้งเดียว
อ๋อใช้ได้ครั้งเดียว เขาเรียกกาแฟสดใช่ไหม
ต้องเป็นแก้วสูงหน่อย
มันไม่มีแก้ว อ๋อแล้วทำไมไม่ใส่แก้วตัวนั้นให้แม่เลย แก้วนี้นะ นี่
มันต้องผ่านการราดไง
อ๋อแล้วค่อยเทผสมรูปลักษณ์
เพลงอะกินนิดเดียว
อ๋อแล้วเอาไว้เหรอนี่เอาไว้เหรอ
มันใช้ได้ครั้งเดียว
อ๋อใช้ได้ครั้งเดียว เขาเรียกกาแฟสดใช่ไหม สาธิตวิธีทำดริปกาแฟ ประมาณนั้นนะคะเด็กๆบอก สวัสดีวันจันทร์ค่ะ แค่นี้นะคะ กาแฟเวียดนาม เดี๋ยวรสชาติไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ ใครทำเป็นมาทำให้แม่กินหน่อย อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ในรูปมันเป็นประมาณว่าแช่ เอาไปแช่ใน เดี๋ยวนะแป๊บนึงเปิดเรียบร้อยแล้ว รอแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม ลองชิมนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะครั้งแรกนะคะ
แม่ต้องใส่แก้วเปล่า
อ๋อนี่ไงนี่ทำไงอ่ะ
ฉีกแล้วก็แม่ก็ต้องเอาน้ำราดลงไป
มีอยู่
เดี๋ยวมันออกมาบอก
อ๋อเอาราดนี้เนี่ยอ่ะ
ทำเป็น
แค่ผมเนาะโอเค
ไม่กินเลยนะ
เอากินเลยเหรอ
มันจะจางเลยถ้าเอาผสม
โอ้ตายละเออสาธิตนะคะ จริงๆแล้วเราแค่อยากลองนะ <laughs> ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องเพลงสาธิตนะคะ เราไม่มั่นใจเพราะว่าลูกสาวกบ
ต้องเป็นแก้วสูงหน่อย
โอ้ มันไม่มีแก้ว อ๋อแล้วทำไมไม่ใส่แก้วตัวนั้นให้แม่เลย แก้วนี้นะ นี่
มันต้องผ่านการราดไง
อ๋อ แล้วค่อยเทผสมลักษณะนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากาแฟอะไร เขาว่าอะไรนะดริปกาแฟน้องทำเป็นไหมแค่นี้นะคะ กาแฟเวียดนาม เดี๋ยวรสชาติไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะสาธิตวิธีทำดริปกาแฟประมาณนั้นนะคะ เด็กๆบอก <laughs> สวัสดีวันจันทร์ค่ะผงกาแฟ เอาไปพอกตัวก็ได้นะคะ เห็นเขาว่าเดี๋ยวเราจะไปพอกเผื่อเราจะสวยขึ้นอะไรประมาณนั้น <laughs> คลิปนี้พอใครทำเป็นมาทำให้แม่กินหน่อย อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ในรูปมันเป็นมาดูรสชาติกัน มันต้องใช้น้ำเยอะไหมนี่
น่าจะแค่แม่ลองชิมดูเพลงว่า
นี่นะคะ เดี๋ยวให้น้องเพลงสาธิตนะคะ เราไม่มั่นใจเพราะว่าลูกสาวกบผมเนาะโอเค
ไม่กินเลยนะ
เอากินเลยเหรอ
มันจะจางเลยถ้าเอาผสม้
โอ ตายละเออสาธิตนะคะ จริงๆแล้วเราแค่อยากลองนะ <laughs> ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
แต่อันนี้มันมีน้ำอยู่
มีเทออกอีนางคำแพงของแม่เอาใหม่นะ <laughs> จะ3 นาทีแล้วแบบนี้นะเปื้อนหมดเลยค่ะ
มันสีจางเลยแม่มัน
ถ้าเอาไปสมใส่แก้วนะมันจะจางหมดลูกอะไม่สิเราก็ใช้แก้วขนาดนี้เราเลยเนาะ
ใช่มันต้องแก้วสูง
ทุกคนวันนี้เราจะชงกาแฟที่ลูกสาวนะคะ ไปส่อง เมืองลาว ซื้อกาแฟมาฝาก จะเป็น ลองชิมนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะครั้งแรกนะคะ
ต้องเป็นแก้วสูงหน่อย
โอ้ มันไม่มีแก้ว อ๋อแล้วทำไมไม่ใส่แก้วตัวนั้นให้แม่เลย แก้วนี้นะ นี่
มันต้องผ่านการลาดไง
อ๋อ แล้วค่อยเทผสมเปื้อนหมดเลยค่ะ
มันสิจางเลยแม่ มัน
ถ้าเอาไปสมใส่แก้วนะมันจะจางหมดลูกอะ ไม่สิเราก็ใช้แก้วขนาดนี้เราเลยเนาะ
ใช่มันต้องแก้วสูง
งั้น รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปชิมรสชาติอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้ เป็นคลิป ใครทำเป็นมาทำให้แม่กินหน่อย อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ในรูปมันเป็นผมเนาะโอเค
ไม่กินเลยเลย
เอากินเลยเหรอ
มันจะจางเลยถ้าเอาผสม
โอ้ตายละสาธิตนะคะ จริงๆแล้วเราแค่อยากลองนะ <laughs> ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไม่มั่นใจว่าซองละกี่บาทนะคะ มันจะประมาณนี้ ซองนะคะ มีหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาชิมรสชาติลักษณะนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากาแฟอะไร เขาว่าอะไรนะดริปกาแฟ น้องทำเป็นไหมรูปลักษณ์
เพลงอะกินนิดเดียว
อ๋อแล้วเอาไว้เหรอนี่เอาไว้เหรอ
มันใช้